ความคืบหน้าต่อมาของ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ครับ ก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยปล่อยเขาเรียกแบบนี้เขาเรียกว่าทยอยปล่อยครับ ปล่อยแรกก็คือเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วครับ ผู้กำกับปล่อยภาพ เป็นเหมือนภาพ production ภาพ production ที่อยู่ในกองถ่ายก่อนที่จะเกิดวาระไอโรคระบาดนี่แหละนะฮะ ก็ปล่อยเป็นภาพมีเหลียงเฉาเหว่ยออกมาคนก็ฮือฮากันครับ แต่ว่าคราวนี้ฮือฮาขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เพราะว่ามีคนปล่อยภาพวิดีโอออกมาครับ เป็นคลิปวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำแบบไกลๆ เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า back behind the scene footage leak นะฮะ หลุดออกมาครับ เป็นภาพกองถ่ายที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะครับ ก่อนที่จะเข้าช่วงที่มีโคโรนาไวรัสระบาดนะครับ ภาพเนี่ยเราก็เห็นมันแอบถ่ายอะน้องก็ถ่ายไกลๆครับ มีตึกเก่าอยู่แล้วก็มีนั่งร้านเป็นไม้ไผ่อยู่นะครับในนั้นมีลิฟท์ที่ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจ ดูแล้วถ้าเปรียบเทียบบ้านเราเนี่ย มันก็คล้ายๆกับไอ้ลิฟต์รถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ คือไม่ได้มาจากอาคารสูงแต่เป็นการโผล่ขึ้นมาจากชั้นใต้ดินนะครับ พอลิฟต์เปิดก็มีกลุ่มคนที่เดินออกมาแล้ว เห็นไกลกว่านี้ก็รู้ฮะว่าไอ้นี่ตัวร้ายแน่นอน หน้ากล้องมีเจลล้างมือด้วยนะฮะ <laughs> เข้ากับยุคสมัยนะฮะ และขวามือด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายมือสองคนที่ยืนคู่กันนะครับ กางเกงดำน่าจะเป็นซีมูหลิวนะครับ คนที่รับบทเป็นชางซีนะฮะ ส่วนคนซ้ายมือก็คือ ถ้าขวาเป็นซีมูหลิว ซ้ายมือทรงแบบนี้ ตัวประมาณนี้ น่าจะเป็นอควาฟิน่าละฮะ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นนะครับ เพราะว่าอควาฟิน่าประกาศมาเรียบร้อยตั้งแต่ต้นทางแล้วครับ ตั้งแต่ที่ Comic Con แล้ว ว่าเธอจะมารับบทเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งในหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ตอนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปล่อยภาพนิ่งออกมาก็ไม่ได้อยู่ใน costume กันนะครับ ฉะนั้นก็ นึกไม่ออกแล้วครับว่าเธอจะเล่นเป็นอะไร เราก็เลยมีความพยายามครับ Viewfinder เราก็พยายามไปหาดูครับว่าเอ๊ะ มันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตัวไหนบ้างนะ ไปดูเซียนเซียนเขาเดาฮะ ไปลองหาข้อมูลที่เซียนเซียนแต่ละคนเขาเดาว่า เออ ตัวละครหญิงที่อยู่ใน Shang-Chi and the Legend of Ten Rings ที่อายุอานามใกล้เคียงกับอควาฟีน่าเนี่ย มันมีความเป็นไปได้จะเป็นตัวไหนบ้าง เปิดมาเปิดไปเนี่ย ไปเจออยู่ตัวหนึ่งครับ ที่มีความน่าสนใจและดูมีอายุใกล้เคียง ดูมี character ที่ คือมันก็ไม่ใกล้มากนะครับ แต่ว่าเออประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าฟาโลสุยนะฮะ ฟาโลสุยคือใคร ฟาโลสุยเนี่ยตามเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นลูกสาวของ ฟูแมนชูฮะ ฟูแมนชูเป็นใคร ฟูแมนชูตามเรื่องใน comic เนี่ยเป็นพ่อไอชางซีครับ แต่เป็นพ่อแบบพ่อเลวนะครับ เป็นพวก mastermind เป็นพวกแก๊งสเตอร์ เป็นพวกผู้ร้ายเหมือนคิงพินอย่างนั้นนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ฉะนั้นเท่ากับว่าฟาโลสุยเนี่ยตัวละครหญิงตัวเนี้ยก็เป็นพี่น้องกับชางซี แต่ไม่รู้ว่าเขารู้จักกันหรือเปล่านะครับ เปิดตัวมาแรกๆก็คล้ายๆจะเป็นตัวร้ายแหละครับ แต่มีจังหวะหนึ่งของเรื่องเนี่ยที่เขาเปลี่ยนให้ตัวละครตัวนี้กลายไปเป็น เอ็ม ไอ ซิก นะครับ อยู่ใน ส่วนของ British Intelligence นะครับความสามารถก็ ถ้าตามเนื้อเรื่องก็ได้มาจากพ่อเลยครับคือเป็นอมตะมีความสามารถในการต่อสู้มือเปล่าและเป็นตัวละครหญิงที่สามารถ control ตัวละครชายได้ ดูมันพิศงร้ายกาจนะครับแต่ผมยังนึกภาพไม่ออกครับว่าเฮ้ยอควาฟิน่าจะกลายเป็นตัวนี้เลยเหรอ คือผมว่าเป็นไปได้ครับที่จะเป็นตัวนี้ชื่อนี้แต่ไม่ได้มีองค์ประกอบและความสามารถแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่า Marvel Studio เนี่ยทำแบบนี้บ่อยแล้วครับ ก็คือหยิบเอาชื่อตัวละครมาใช้เอาสถานะบางอย่างมาใช้นิดหน่อยแล้วก็ไม่ได้ใช้ความสามารถหรือว่า ability ต่างๆที่ตัวละครนี้มีตามที่ comic เขียนไว้หลายตัวนะครับเราเห็นบารอนซีโม บารอนซีโมที่อยู่ใน Civil War ไอ้โอ้โหไอ้เลวแดนิลบลูใช่ไหม ที่คอย control ที่ทำพี่กัปตันกับพี่ไอรอนแมนทะเลาะกันนะฮะ คือไอ้ที่นี่ไม่มีพลังอะไรเลยนะครับคือยุแยงตะแคงคือมีมีจังหวะคือตะแคงรั่วตะแคงรั่วอย่างเดียวนะครับโคตรได้ผลเลย เขาก็ใช้ชื่อมันฮะแล้วก็ใช้สถานะบางอย่างกับ สัญชงสัญชาติอะไรที่ตัวละครนั้นเป็นมาใช้งาน ดัดแปลงคืออย่าเรียกผมไม่จะเรียกดัดแปลงเลยเอาชื่อมันมาใช้นะ แล้วก็ให้มีบทบาท ตามเหมาะสมกับ Marvel Cinematic Universe ฉะนั้น ผมว่าเป็นไปได้ที่ ตัวละครของ Awkwafina จะถูกวางให้เป็น มีความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกับตัวละครของชางซีที่ซีมูหลิวเล่นผมไม่ค่อยอยากเห็น Awkwafina ผมอยากเห็นเหลียงเฉาเหว่ย มันต้องเป็น The Mandarin แบบ Infernal Affair นะใส่สูทใส่สูท <laughs> เอารอดูครับตามกำหนดการเนี่ย Shang-Chi and the Legend of Ten Rings เมษายนปีหน้านะครับอีกเป็นปีเลย ก็ให้เขาถ่ายทำไปก่อนแล้วกันครับโดยรายละเอียดในฉากนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับเขาถ่ายที่ซิดนีย์ออสเตรเลียแต่ผมเชื่อว่าไม่ได้ถ่ายทำให้เป็นซิดนีย์ครับ น่าจะ setting ฉากให้เป็นไม่จีนก็ฮ่องกง คือสังเกตง่ายที่สุดก็คือตัวอักษรบนรั้วนั่นแหละครับมันเป็นตัวอักษรจีนสัญลักษณ์ที่ใหญ่ไปกว่านั้นก็คือนั่งร้านครับประเทศฝรั่งไม่ใช้ฮะนั่งร้านไม้ไผ่ไม่มีปัญญาผูกฮะบ้านเราก็ไม่มีปัญญาผูก คนจีนเท่านั้นครับที่มีปัญญาผูกนั่งร้านไม้ไผ่เยอะขนาดนี้ คือไอ้นี่ถือว่าไม่เยอะนะฮะแต่ว่าเขาผูกได้จริงฮะ bamboo architect ของจีนมันเก่งจริงครับแล้วมันก็ใช้เหมือนตอกพลาสติกนะฮะไอ้ที่เอาไว้รัดของอ่ะ ผูกแค่นั้นเลย แล้วมันใช้ในการทำตึกระฟ้าเลยนะครับไอ้นั่งร้านไม้ไผ่จีนเนี่ยแข็งแรงและมีน้ำหนักเบาฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นนั่งร้านไม้ไผ่จีนเป็นตัวอักษรจีนที่อยู่บนรั้วหน้าลิฟต์เนี่ยยังไง setting ก็ต้องอยู่ที่เมืองจีนแหละครับถ้าไม่จีนก็ฮ่องกงแหละ อาจจะเป็นฮ่องกง เพราะว่าถ้าวางแผนว่าไปถ่ายที่ออสเตรเลียให้เป็นฮ่องกงดีกว่าเนี่ยแล้วมันเป็นในช่วงเวลาที่อยู่ก่อนหน้าไอ้โควิดเนี่ยผมว่าปัญหาคือที่วางแผนไปถ่ายที่ออสเตรเลียให้เป็นฮ่องกงเพราะว่าฮ่องกงประท้วงเยอะครับ <laughs> ถ่ายไม่ได้แต่อยากใช้ฉาก อ่ะ รอดูนะครับ อยากดูมากๆครับ อยากจะรู้ว่า Marvel จะตีความออกมาแบบไหน ให้ไม่ pro จีนเกินไป แต่ก็ pro จีนไปในตัว อ่ะ นี่คือเรื่องราวที่เราได้เห็นจากภาพนะฮะ ของภาพยนตร์เรื่อง Shang-Chi and the Legend of Ten Rings นะครับเอาเมษายนปีหน้าได้ดูกัน ชื่อว่าตัวอย่างน่าจะออกมาปลายปีนี้ไหม ปลายปีนะ มันต้องถ่ายไปได้สักพักหนึ่งนะครับ มันถึงจะได้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่น่าสนใจครับ แมนทิสนะครับจาก Marvel Cinematic Universe ที่น่าสนใจก็เป็นเพราะว่า สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย concept artist ของ Marvel เขาเอาภาพออกมาโพสต์ สองสาม ภาพครับ แล้วมันน่าตื่นเต้นดี คือเราเห็นหน้าเห็นตาตัวละครใน Marvel Cinematic Universe หลาย ๆ ตัวจนคุ้นเคยกันแล้วล่ะ ยังกับญาติสนิทมิตรสหายล่ะ เราก็พอได้ดูว่าตอนแรกเขาออกแบบ Conceptual Art ออกมาแบบไหนเนี่ย เออ มันก็น่าตกใจครับว่าโอ้กว่าจะมาเป็นวันนี้ได้เนี่ย ผมก็ผ่านกระบวนการดัดแปลงอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ และวันนี้เป็นตัวละครแมนติสครับ คนที่เอามาโพสต์เนี่ยแอนดี้พาร์คแอนดี้พาร์คเป็นเกาหลีผสมอังกฤษอเมริกันนะครับ แกเป็น concept artist ครับ ทำงานให้ทั้งกัปตันอเมริกา The First Avenger Thor The Avenger Iron Man สาม Thor The Dark World กัปตันอเมริกา The Winter Soldier Guardians of the Galaxy Age of Ultron Ant-Man Civil War Doctor Strange Guardian Volume ทู Ragnarok โอ้เยอะแยะไปหมดครับ หน้าที่ของ Concept Artist ก็คือฟังผู้กำกับ brief ทุกอย่างว่าตัวละครนี้จะหน้าตาประมาณไหน แล้วก็ไปวาดมันออกมา ให้มันกลายเป็นตัวละครนั้นอย่างเป็นรูปเป็นร่าง คนก็จะได้เห็นภาพตรงกันครับว่า อ๋อ เรากำลังทำงานกับตัวละครนี้อยู่ แน่นอนว่า Concept Artist ของ Marvel Cinematic Universe เนี่ย มันมีการทำงานที่ต่างจากหนังเรื่องอื่นอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าคือพื้นฐานมันมีการ์ตูนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแอนดี้พาร์คเนี่ยแกวาดแมนทิสขึ้นมา แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้หน้าตาแบบนี้ฮะ ใช่มีหงอนเหมือนกัน ผู้หญิงเหมือนกัน ทรงผมคล้ายกัน ผิวสีคล้ายกัน แต่หน้าตาประมาณนี้ครับ <laughs> นี่คือหน้าตาร่างแรกของตัวละครแมนทิสนะครับ ที่แอนดี้พาร์คเป็นคนร่างขึ้นมานะครับ จะบอกว่าน่ากลัวไปไหม ดูโหดไปไหม คือถ้าดูเดี่ยวๆเนี่ย ใช่ครับ มันดูแบบ หยองมากเลย แต่มันเป็นการออกแบบที่ มันมาเป็นคู่เป็นเซตครับ เพราะว่ากาโมราร่างแรกก็เป็นแบบนี้ฮะ แกออกแบบมาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็มีการเอามาดัดแปลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกลายเป็นฉบับที่เป็นแมนทิสตาโตแบบที่เราได้เห็นในหนังนะครับ โดยคนที่ออกแบบเนี่ย คุณแอนดี้พักเนี่ย แกให้สัมภาษณ์น่าสนใจครับ แกเขียนเอาไว้ใน Instagram ส่วนตัวแกบอกว่าภาพใกล้ๆของแมนทิสเกือบจะเป็นแบบนี้ละ ซึ่งภาพนี้เหมือนของกาโมรานะครับ ที่โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ ที่เจมส์กันบอกว่าหลังจากที่ผมออกแบบมาแล้วเนี่ย เจมส์กันบอกว่าอยากให้มันดูธรรมดากว่านี้อีกหน่อยนึง ปรับหน่อยดีกว่า แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ยังชอบแมนทิสกับกาโมราแบบนี้นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ไม่ใช่ความชอบของผมเป็นหลักครับ ผมชัดเจนเลยว่าเจมส์กันแม่งตัดสินใจถูกมากๆเลยครับ <laughs> ที่ได้แมนทิสที่หน้าตาบ้องแบ๊วแบบนี้ออกมานะครับ และสำคัญกว่านั้นก็คือแมนทิสเวอร์ชันแรกที่ออกแบบมาโดยแอนดี้พักเนี่ย คือเขายังไม่ได้ตัวนักแสดงนะครับ นักแสดงที่รับบทเป็นแมนทิสก็คือพอมเคลเมนเทียฟนะครับ คือพอมเคลเมนเทียฟเนี่ยแกมีเชื้อเอเชียใช่ไหมแกเป็นลูกครึ่ง ฉะนั้นแกก็จะมีดวงตาแห่งความเป็นเอเชียอยู่ แต่ตัวละครที่แอนดี้พักออกแบบเนี่ยมันไม่ได้มีความเป็นเอเชีย เพราะว่ายังไม่มีต้นแบบฮะ ยังไม่มีตัวตัวคุณพอมมารับบท ฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้มีการออกแบบแมนทิสให้ดูเป็นสาวเอเชียแบบที่เราเห็นในหนังนะครับ ซึ่งชัดเจนครับ เหมือนที่ผมบอกว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจของเจมส์กันที่บอกว่า เออนะให้มันธรรมดาซะหน่อยดีไหม <laughs> ถูกต้องที่สุดครับ นี่กาโมรามันน่ากลัวไปนะผมว่ามันดูสยองขวัญยังไงก็ไม่รู้อะนะ